ถ้างั้นก็ เรามาเริ่มคาบกันเลยครับ ทำความเคารพอาจารย์ได้
แล้ว ลุกขึ้น ทำความเคารพ ยิง
สวัสดีตอนเช้าครับ ผมจะเช็คชื่ออยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเชิญยิงได้ตามสบายนะครับ คุณอิโซไก
มาครับ
ต้องขอโทษที่ต้องทำให้พูดไปยิงไปด้วยนะครับ
ครับ
คุณโอคาจิมะ
ครับ
คุณโอคุดะ
มาค่ะ
คุณคาตาโอกะ
ค่ะ
คุณคายาโนะ
ค่ะ
คุณคันซากิ
ค่ะ
เรียบร้อย ไม่มีใครขาด ทำได้ดีมาก อาจารย์ภูมิใจมากๆเลยครับ
เร็วเข้าทอดอ่ะ
ขนาดโดนยิงไปขนาดนั้นก็ยังไม่เป็นอะไรสักนิด
พวกเรา เป็นนักฆ่า และเป้าหมายของพวกเรา ก็คืออาจารย์
แย่หน่อยนะครับวันนี้ไม่โดนสักนัดเลย กลยุทธ์ที่ต้องคำนวณยังขาดความคิดของแต่ละบุคคลอยู่ทั้งการเล็งที่ทางปืนและการขยับนิ้ว ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยนะครับ พวกคุณยังต้องสร้างสรรค์ให้มากกว่านี้มิฉะนั้นคุณไม่มีทางฆ่าอาจารย์ที่มีความเร็ว20 มัคได้แน่นอนครับ แต่ว่านะอาจารย์ไม่มีทางหลบได้ทั้งหมดหรอกนะ
คือว่ากระสุนมันก็แค่กระสุนบีบีกันเองนะครับ อาจารย์จะยืนอยู่ตรงนั้นก็ทำเป็นไม่โดนก็ได้นี่
ใช่จริงๆด้วย
ใช่ใช่
ใช่ใช่จริงด้วยจริงด้วย
ใช่นั่นสินั่นสิ
กระสุนบีบีกันมาหน่อยครับ ผมเคยบอกว่ากระสุนนี้ไม่เป็นอันตรายต่อพวกคุณใช่ไหมครับ เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะฮะ
แต่มันเป็นกระสุนที่ทางรัฐบาลสร้างขึ้นมาเพื่อฆ่าผมโดยเฉพาะถ้าโดนยิงแล้วก็มันสามารถยิงผ่านเซลล์ของผมได้เหมือนเต้าหู้เลยล่ะครับ แน่นอนว่าพอโดนยิงก็ฟื้นฟูได้อีกอย่างหนึ่งเผื่อคุณอาจจะโดนยิงเข้าเบ้าตาได้ ถ้าไม่ได้ใช้เพื่อฆ่าผมแล้วก็ห้ามยิงเล่นเด็ดขาดนะครับ ระวังว่าคุณจะฆ่าผมได้ก่อนจบพิธีการศึกษานะครับ ตอนนี้ก็เก็บปืนและกระสุนแล้วก็เข้าเรียนได้ครับ
ปี3ห้องอีแห่งโรงเรียนคุโนกิกาโอวะห้องเรียนลอบสังหาร เป็นอีกหนึ่งวัน ของการเรียน
<laughs>